พ่อ
เออ
อย่าเว้ายาวมื้ออื่นเฮาก็เบื่อบ่ต้องเว้ายาวดอก
เออ
จังไดเจ้าก็บ่ยอมบ่ยอมไอ้ออกจากการมาเบิ่งลูกเจ้าเนาะบ่ครอบบ่บอกเขา
เออ
เจ้าเจ้านะยังให้เฮาอยู่บัดบ่มา
บ่มาได้ไหนกูว่าจันทร์พอออกไปเลย
โว้ยออกไปช่างออกไปออกไปบ่ฮอดชั่วโมงหนึงเมื่อแหละ
โอ้โหชอบ
เฮาสิเฮาสิขอเว้าปรึกษากับเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเนาะเรื่องนางน้อยนี่เนาะ
อืม
อันคือแบบว่าเฮาจะคิดว่าเจ้าหัน เสียสละออกงานอันขอเพิ่นว่าเฮ็ดแต่กลางเว้นบ่ได้บ่กลางคืนแล้วมานอนนำลูกและถ้าสมมุติว่าเราบ่เราบ่บอกอะเจ้าลองมาเฮ็ดงานอยู่ตลาดโลกนี่แล้วก็มันมีกาให้หันนะ จังว่ากันใหม่หันนะเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าก็ได้อยู่กับลูกเจ้าหันนะ
เออไม่ยากดอกคนมันอยู่ในโลกก็ได้ไม่ยากดอกเอามาเลยปะเด้อ สิเสนอเพิ่นดอกเด้อ
ใหญ่เนาะ
โดย
แบบว่าคิดว่าเออคันเฮาสิอยู่ก็ให้บอกไปให้บอกแม่ ให้บอกแม่กับอ้าย ว่าเออเฮาสิอยู่เฮาสิอยู่นำเอลตี้ก่อนก็ได้ทำๆให้พอเฮาถามหัวหน้าเคลียร์กับหัวหน้า
โดย
อยากเมื่อ
เฮาอยากเมื่อ
เออสรุปแล้วน้องน้อยนี่สิเมื่ออยู่บ้านเกิดบ่นาง
โดยการเมื่ออยู่บ้านเกิดก็ดีคือกันเมื่ออยู่กับอันญาติพี่น้องก็ยังใครก็อยู่นี้เนาะ
โดย สิให้น้าบ่าวกับเอื้อหล่านี่พาไปซื้อเครื่องเลยสิเมื่อบ่ อืมคืออีหล่าตัดสินใจคักแล้วบ่นางลองปิ้นมาพี่เบิ่งดู
อืม อ่ะ จริงใจไหมลูก
ว่าจั่งใด
เอ้
เอ
ย
อเลาคิดหนักเดะ
แม่แล้วกินนะ
แบบเบิ่งเลาคือใช้ความคิดหั้นนะ
ตั้งแต่มื้อวานมาเบิ่งอะ
โดย
คันจะว่าเมื่อกะเฮาเมื่อส่งบ่หรือว่าได้เมื่อเบิ่งเพิ่นบ่ ห่านเบิ่งได้ได้ลูกเฮาลูกเต้าเฮาก็มีถึงเฮาก็อยู่ไกลเนาะ
บ่ได้บ่ได้อยู่น้ำมันก็ มันอยู่เขาเจ้าหลวง
พ่อ
เออ
อย่าเว้ายาวมื้ออื่นเฮาก็เบื่อบ่ต้องเว้ายาวดอก
เออ
จังไดเจ้าก็บ่ยอมบ่ยอมไอ้ออกจากการมาเบิ่งลูกเจ้าเนาะบ่ครอบบ่บอกเขา
เออ
เจ้าเจ้านะยังให้เฮาอยู่บัดบ่มา
บ่มาได้ไหนกูว่าจันทร์พอออกไปเลย
โว้ยออกไปช่างออกไปออกไปบ่ฮอดชั่วโมงหนึงเมื่อแหละ
โอ้โหช่องช่องช่องสามชั่วโมงกับมายามเลยออกคือกันว่านี่จะมาหาพ่ออยู่เด้ว่า
บ่ บ่เฮาสิเมื่อมื้ออื่นนี่
ว่านี่ก็มาหาพ่ออยู่เด้มา
เอาเด้อเด้อยินบ่อ้าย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  อันครั้งนี้เฮาสิขอว่าเป็นครั้งเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ แล้วก็เฮาสิเฮาสิขอว่าปรึกษากับเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเนาะเรื่องนางน้อยนี่เนาะ
อืม
อันคือแบบว่าเฮาจะคิดว่าเจ้าหัน เสียสละออกงานอันขอเพิ่นว่าเฮ็ดแต่กลางเว้นบ่ได้บ่กลางคืนแล้วมานอนนำลูกและถ้าสมมุติว่าเราบ่เราบ่บอกอะเจ้าลองมาเฮ็ดงานอยู่ตลาดโลกนี่แล้วก็มันมีกาให้หันนะ จังว่ากันใหม่หันนะเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าก็ได้อยู่กับลูกเจ้าหันนะ
เออไม่ยากดอกคนมันอยู่ในโลกก็ได้ไม่ยากดอกเอามาเลยปะเด้อ สิเสนอเพิ่นดอกเด้อ
เออจะลองเสนอเบิ่งเฮาอีต้นลูกเจ้าบ่หยังดอก
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิเสนอดอกเอานั่นแหละน้องเอ้ยขอบใจขอบใจ
ซุมเฮาก็สุดความสามารถแล้ว โดย
เป็นจั่งใดสาวหล้า
เราตอนเราว่าตอนแรกเราว่าซุมเฮาอยากให้เมือ แล้วเฮาก็เลยว่ามันบ่แม่นซุมเฮาอยากให้เมือ อันนี้มันเป็นความแบบว่า ของน้องเพิ่นตัดสินใจก็คือน้องเพิ่นกับเพิ่นเฮาบ่มีสิทธิ์สิไปตัดสินใจหยังได้ มีแต่เฮาก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำทางที่ดีหั้นนะ แต่เราเพราะว่าเรายังบ่เข้าใจเราเราคิดว่าเฮาอยากให้ลูกเราหาเมือ แต่มันบ่เกี่ยวกันเลยสิเมือหรือบ่เมือก็สุดแล้วแต่เพิ่นแต่เรื่องป้าเรื่องถิ่มเฮาบ่ป้าบ่ทิ้งนางน้อยฮะ
โดย
แต่เฮาก็แวะมาเบิ่งคือเก่า แต่ที่เฮาถามเนาะพอเพิ่นโทรมาพอดีเด้เฮาก็เลยรับสายเฮาอยากฮู้หั้นนะว่าเพิ่นสิเอาแนวใด เฮาอยากให้เราตัดสินใจให้เด็ดขาดหั้นนะว่าระหว่างลองขอกับหัวหน้าเพิ่นเบิ่งว่าเออเฮ็ดเป็นกะหั้นนะเฮ็ดแต่กลางเว้นไว้กลางคืนแล้วมาอยู่นำลูก
ญาดเวลามาอยู่กับลูกก่อน
แม่นจังได๋ก็รู้หั้นนะและบัดนี้ แล้วอยากให้เพิ่นนั่นครอบบอกเบิ่งหรือว่าได้ถ้าเพิ่นบ่ยอมก็จังว่ามาขอเฮ็ดอยู่ตลาดโลกนี้แล้วก็ตลาดโลกเป็นกะเด้ มันมีกลางตอนตอนกลางเว้นแหน่กลางคืนแหน่มันเปลี่ยนกะกันได้นะ
โดย บัดนี้ลองถามน้องน้อยสิเอาจั่งใดน้องน้อยล่ะ
วันใดๆลูก เจ้าบ่ต้องคิดหลายคันคันในเมื่อท่านเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นภาระของแม่กับของอ้ายบ่แม่นเลยลูกบ่ได้เจ้าบ่ได้เป็นภาระแต่ว่าแม่อยากให้เจ้าลองคิดเบิ่งคักๆเบิ่งมองสิว่าเออ เจ้าต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ได้เบิ่งเบิ่งทรงเจ้าก็คือสิเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แบบว่าคิดว่าเออคันเฮาสิอยู่ก็ให้บอกไปให้บอกแม่ ให้บอกแม่กับอ้าย ว่าเออเฮาสิอยู่เฮาสิอยู่นำเอลตี้ก่อนก็ได้ซ้ำๆให้พอเฮาถามหัวหน้าเคลียร์กับหัวหน้า
โดย
อยากเมือ
เฮาอยากเมื่อ
เอ่อ สรุปแล้วน้องน้อยนี่สิเมืออยู่บ้านเกิดบ่นาง
โดยการเมื่ออยู่บ้านเกิดก็ดีคือกันเมื่ออยู่กับอันญาติพี่น้องก็ยังใครก็อยู่นี้เนาะ
โดย สิให้น้าบ่าวกับเอื้อหล้านี่พาไปซื้อเครื่องแล้วสิเมือบ่ อืม คืออีหล่าตัดสินใจคักแล้วบ่นางลองปิ้นมาพี่เบิ่งดู
อืม อ่ะ จริงใจไหมลูก
ว่าจั่งใด
เอ้
เอ
ย
อ เลาคิดหนักเดะ
แม่แล้วกินนะ
แบบเบิ่งเลาคือใช้ความคิดหั้นนะ
ตั้งแต่มื้อวานมาเบิ่งอ่ะ
โดย
คันจะว่าเมื่อกะเฮาเมื่อส่งบ่หรือว่าได้เมื่อเบิ่งเพิ่นบ่
เนาะ เมือส่งก็
พอได้ฮู้วันอยู่วันเช้าเพิ่นเนาะ
จักสิว่าจั่งใดข้อยก็ได้ไกลซ้ำ
พระลานชัย
เมืองพะลานไชพู้น เราอยู่นครไกรสอน
โอ้ยโอ้ย
เป็นจั่งใด
เจ็บ
คันเมือแต่เช้าว่ามันบ่ไกลปานใด
เออ อืมคือ
มีเงินใช้น้ำมันรถให้แม่แล้วบ่
เออ
<laughs> เงินเดือน YouTube แม่บ่ทันออกได้รวย
เป็นจั่งใดเงินเดือน YouTube เจ้าลองมาต่อตัวนี้เลยดู
ใจเยอะ
ลองเว้าเบิ่งดูหั้นสาวหล้า
ใจพอแล้ว น้องพามีเอื้อแล้วอุกใจสิตายอันนี้ค่ะ
ยังบ่ได้บ่แต่เฮ็ดมาน่ะ
บ่
เป็นจั่งใด
แบบตอนแรกว่าเออวันที่แบบส่งอีเมลมาว่าวันที่ยี่สิบหกวันที่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดหายี่สิบหกเนาะอันเพิ่นสิชำระเงินให้เนาะแล้วบัดนี้วันที่ยี่สิบสามเพิ่นก็เขียนมาว่าชำระเงินแล้ว
โดยโดย โดย
แล้วก็เข้าไปเบิ่งมันมีใบเสร็จเงินใบเสร็จรับเงินค่ะแต่มันบ่แม่นว่าโอนเข้าธนาคารใด
อืม โอนไปรษณีย์บ่
มันบ่ได้บอกมันบอกแต่ว่าตรวจสอบ
เอาบัดจะเอาบัญชีไผให้ใส่ทีแรกนะ
เอาบัญชีข่อยเองนี่แหละ
แต่ว่ามันยัง อ่า มันเงินยังบ่ได้เข้า
แม่น
เออ
แต่ว่าบัดนี้มันก็มาส่งชำระมันมันก็ส่งว่าอันอิหยังก็เงินที่เนี่ยก็ได้ถูกระงับหั้นนะ
แสดงว่าแต่เจ้าเฮ็ดมานี่ยังบ่ได้เงิน YouTube จักเทื่อบ่
แม่น ต้นต้นที่แรกเดือนตั้งแต่เดือนธันวาตั้งแต่เดือนก่อนๆมารวมๆกันก็ได้ร้อยกว่าเนาะ
อ๋อ
เหลือจากหักภาษีหากันบ่เห็นบัดนี้เดือนนี้สองร้อยกว่านี่ก็จักสิเป็นจั่งใดก็ยังบ่จัก
โดย คือว่าแต่สาวหล้าเฮ็ด YouTube มายังบ่ได้รับเงินจาก YouTube จักเทื่อ
แม่น
เออ
บัญชีก็กรอกใส่ตามอัน
คืออันนี้นี่เฮ็ดเองบ่สาวหล้าหรือว่าจั่งใด
อันนี้แหละ แม่นก็ปรึกษาทางสามีนานำแล้วก็ปรึกษาในอาจารย์นำ
เออ โดย อยากแนะนำว่าให้ลองถามอาจารย์ลาวเบิ่งหั้นนะเอื้อย
โดย ก็ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าใจเย็นแล้วเพิ่นก็ว่าแนวนี้เนาะหรือว่ามันยังตรวจสอบบัญชีบ่
แต่ว่าเงินนี่คือฮอดร้อยกว่าเหรียญแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าชำระให้แล้วบ่
เขียนว่าชำระแล้ว
โอ้ แต่ว่ายังบ่ทันส่งเข้าบัญชีว่าซั้นซะ
แม่นมันเขียนใบในใบเสร็จมันก็เขียนว่าตรวจสอบแล้วก็มีเลขมีเลขเลขใบชำระเลขชำระเงินหั้นนะ
โดย โดย
เป็นภาษาเป็นภาษาแล้วก็เป็นตัวเลขนำสองสามตัวอยู่ตัวเลขก็สิบหลักค่ะ
โดย
หรือว่า
แต่ว่าจักว่าเจ้าใส่ผิดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เขาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิไปเอาอยู่ไสหั้นนะ เขาว่าบ่แม่นดอกถ้าว่าโอนเข้าบัญชีผู้อื่นมันก็ต้องเข้าบัญชีผู้อื่นแล้วมันต้องมีธนาคารเลยอันนี้มันบ่ได้มีบ่ได้เขียนว่าธนาคารใด
อืม อันได้เอาบัญชีไปกวดสอบอยู่บ่ อยู่ธนาคารไปตรวจสอบบ่
ไปไปกวดแล้วแต่ว่าเพิ่นว่ายังบ่เห็นเงินเขา
อื
หรือว่าเราต้องไปแจ้งไปนั่นอันนั้นก่อนบ่เพราะว่าอันนี้เรากรอกกรอกด้วยพลการหั้นนะบางทีเรายังบ่ได้ตั้งค่าให้เงินรับเงินอิหยังก็เขาเอิ้นเงินเมืองนอกหั้นนะเงินหยังก็เงิน
ม MoneyGram
บ่แม่นเงินต่างประเทศหั้นเด้ธนาคารเรายังบ่รับบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะ
จั่งใด อ๋อ โดย จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ๋ย เอ้า เนาะ คิดว่าเอื้อ
อันนี้บัญชีเงินกีบได้
คิดว่าเอื้อหล้าได้เงินจาก YouTube แล้วแหละ อันนี้ยังบ่
ยัง
เออ
เงินสิเติมเน็ตยังบ่มีนะตอนนี้ฮะ
โดย
เงินอันเงินที่ว่าแม่เพิ่นฝากมาให้อันเฮ็ดอันให้ปานางก็เลาให้ซื้อเครื่องซื้อนั้นซื้อนี้แล้วก็เหลือห้าแสนก็ให้ใส่น้ำมันรถแล้วก็ซื้อแนวอยู่แนวกินให้แต่ละมื้อเด้
กินนำกันอ๋อ
มันก็หมดแล้ว
โดย บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ อันอีหล่าคิดคักแล้วบ่ลูกสิเมือบ้านเกิดเนาะ เออ บัดเรือนชานเดะซะเอื้อหล้า บัดนี้เราสิเอาจั่งใด
บ่ถ้าน้องเพิ่นบ่อยู่เราก็ต้อง
ทำบุญต่อ
แม่น
ช่วยคนต่อ
แม่นเพราะว่าจั่งใดน้องเพิ่นก็บ่อยู่เด้เราก็ต้องให้คนที่ว่าเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่หั้นนะ
เออ คืออยู่มันก็สิบ่ปลอดภัยว่าซี้ซะเนาะ
แม่น ในเมื่อพ่อเพิ่นก็แบบ คือความหมายของเราเมื่อกี้เนี่ยขอโทษขออภัยได้เด้อพ่อแม่พี่น้องสละบ่ได้เว้าใส่ให้เนาะแล้วว่าก็ให้ซุมเจ้าหันเด้เบิ่งข่อยบ่มาก็สิเป็นหยังให้คือเราให้ข่อยหันเบิ่งบ่ให้ข่อยกับน้องลาตี้เบิ่งก็คือแบบว่าเราสิมาหยัดให้เฮาตลอดไปมันเป็นไปบ่ได้เฮาเบิ่งเบิ่งได้เบิ่งดำดำแบบว่า สองสามมื้อมาเทื่อนึงหรือว่าแนวใดหั้นนะ
และบัดนี้กรณีที่เราเบิ่งเนาะและ
แม่น
เราสิให้เราเบิ่งแบบลูกบ่
บ่
หรือว่าจั่งใดแบบไปฝากไว้ชั่วคราวมันก็เป็นไปบ่ได้
ให้เบิ่งชั่วคราว แม่นเฮาเบิ่ง
เออถ้าว่าข้อยเนาะสมมุติว่าไปนอนเรือนข้อยเฮาเฮาให้นอนได้อยู่สำหรับลาวเนาะกินข้าวกินน้ำก็พอได้อยู่แต่ว่า
แม่น พอได้อยู่
บัดนี้เนี่ยแต่ละเดือนมาเลาสิให้ข้อยบ่เงิน
อันนี้เฮาก็บ่ได้อยากได้หยังดอกเฮาก็มีแต่ว่าข้าวน้ำนั่นแหละซื้อให้ลูกเรากินนั่นแหละ
เออลูกลาวหั้นแหละบัดนี้เป็นเจ็บเป็นไข้มาบัดนี้บัดนี้สมมุติว่าเออเราไปหั้นไปนี่เลาสิมาโยะใส่เราก็บ่ได้บัดลาวผัดสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกผัดบ่มาหาลูกหั้นนะ
อืม แม่น แม่น
บัดสิมาโยะลูกให้เรา
บัดสมมุติว่าลูกเราเป็นหยังมาเราก็โทษเฮาอีกเบิ่งลูกบ่ดีอีกอัน
เออแต่สำหรับเราเนาะบ่าวพามีสาวหล้านี่พี่น้อง
แนวใดก็ได้เฮา
ได้เบิดแต่ว่าถามมาเลี้ยงได้บ่ก็เลี้ยงได้เนาะสำหรับน้องน้อยอันนี้สำหรับข้อยอันนี้เนาะ
เลี้ยงเลี้ยงถ้าว่าขอโทษขอบ่ได้เปรียบเทียบเนาะ
โดย
สัตว์อิหยังเฮาก็ยังเลี้ยงได้แหละคนทั้งคนเป็นหยังเฮาสิเลี้ยงบ่ได้หั้นนะ
แม่น
มีหยังก็กินนำกันแต่ว่าเป็นหยังที่ว่าพอเราจึงมาว่าแบบนั้นหั้นนะคือเราความหมายของเราคือว่าอ้าวบ่มีผู้เบิ่งนะก็เดียวว่าเจ้าเฮาเบิ่งอยู่เด้อันนี้
โดย
ถ้าเจ้าบ่เบิ่งก็ให้ยายหลวงเบิ่งหั่นดิคือเราแบบเอาโยนให้ทางอื่นนะแล้วแบบบ่อยากอันนั้นปานใดหั้นนะก็สลากก็ยังบอกเลยเด้อว่าสลากสิขอเว้าเพียงเทื่อสุดท้ายเลยเทื่อนี้หั้นก็สิบ่ขอเว้าอีกเรื่องนี้หั้น
โดย
กับเราหั่นเพราะว่าเว้าในแรกก็คือเก่าหั้นนะ
บัดนี้เราถามจากน้องน้อยแล้วเลาว่าสิเมือบ้านบัดนี้ค่ะ
แม่น
บ่นางให้น้าให้น้าบ่าว
พ่อ พ่อเพิ่นก็เมื่อ
พ่อก็ให้เมือ
แม่นเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่
สรุปแล้วนี่ลาวนี่เลาสิบ่เบิ่งลูกเลาแล้ว
แม่น
เออมีแต่ยกให้สาวหล้ากับข้อย
แม่นแม่นโยมกมกให้เฮานี่แหละ
แล้วมาอยู่นี่นี่เพิ่นก็สิบ่ให้อยู่เพราะว่าเราอยู่คนเดียวลาว
แม่นเพราะว่าอันนี้ว่าที่ตลาดเป็นกังวลเรื่องหยังฮู้บ่พ่อแม่พี่น้องก็ทางพ่อบ้านทางทีมงานเพิ่นก็บอกเลยเด้ว่าพ่อบ้านเราบ่ได้อันนี้ติดใจหยังอยู่ก็อยู่โลดแต่ถ้าว่าอยู่แต่เด็กน้อยหั่นความรับผิดชอบมันก็ขึ้นอยู่ที่เท่าละ
โดย
อันเด็กน้อยเป็นหยังมากก็สลากก็เต็มๆเพราะว่าเซ็นรับรองก็สลากเป็นผู้เซ็นรับรอง
แม่นแม่น คือตอนนั้นเราก็เซ็นแล้วกับเจ้า
เซ็นเรียบร้อยหมด
แล้วมาปิ้นคำ
แม่น
บัดนี้เอื้อยเราก็เว้าแล้วนะซุมเฮาว่าเราอันสิอยู่กับน้องเนาะ
แม่น แม่น
บัดนี้เราปิ้นคำเราบ่อยู่แล้วบัดนี้เราเมือแล้วแถมเอาเงินอันน้องเมือพร้อม
โดย นั่นแหละ
เออสรุปแล้วอ่ะแก้ปัญหาง่ายๆให้เราเมือบ้านเมือเรือนเราก็อยากเมืออยู่เออ
แม่นเมื่อเฮียน แม่นแหละ
โดยมีแต่
เฮียนหนังสือแล้วเด้อ
โดยเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอันน่ะอยู่เพิ่นก็ถามมาอยู่เนาะเรื่องค่าโรงร่ำโรงเรียนนี่คันเพิ่นช่วยเข้ามาเราก็ซื้อเครื่องซื้อของให้เลา
มีโรงเรียนประจำบ่กินนอนอยู่นั่นบ่นี่นี่
อยู่ไส
ในบ้านเฮานี่
เพิ่นก็สิบ่นั่นแหละบ่มีผู้ปกครอง
บ่เอาคันละคิดแบบนี้ลองปรึกษาพ่อแล้วให้เอาไปโรงเรียนประจำดีกว่าได้กินนอนอยู่นั่น
เออเนาะ
สบายกว่าได้ดีกว่ามาอยู่บ้านได้
เออๆอ่านบ่ได้ถามน้องน้องแหล่เนาะ
แม่น
บ่เราเฮ็ดแตะกี้น้องลินอยู่เจ้าสิอยู่บ่นาง
แม่น โรงเรียนกินนอนได้ลูก
เราบ่อยู่
มีหมู่หลายแหละ มีความรู้อีกได้
แต่เราสิมาอยู่นำน้าบ่าวบ่
อ่าก็สุดแล้วแต่อันนี้เราถามเนาะ
อื ม
เพราะว่าเราก็ถามความคิดเห็นเผื่อเราเปลี่ยนใจอยากเรียนหนังสืออยู่นี่หั้นนะ
โดยถามเบิ่งเลา
อย่างน้อยก็ซุมเราก็ได้ไปแวะเยี่ยมยามเวลานี้กันเนาะ บ่เอาบ่แบบนั้น
เออ อันนี้ก็สุดแล้วแต่น้องเลาสิตัดสินใจ
อืม
แต่ว่าเรื่องพ่อเลานี่เราก็สิบ่เว้าพี่น้องเอ้ย
อืม เพราะบ่เว้าแล้วสลาบ่เว้าแล้วเพราะว่าเราก็บอกว่าให้สลากับอันนี้น้องลาตีน้องพามีเบิ่ง
เออแม่น
บ่มีผู้เบิ่งเด้ซุมเจ้าก็เบิ่งอยู่เด้เราเว้าอยู่นี่
เนาะ
ก็มีแต่ว่า
บัดนี้เบิ่งผัด
ตัดสินใจ
เลาสิให้เบิ่งให้ลูกให้เลา แต่ว่าเลาหั้นสิบ่ได้มาใกล้มาหยัง
แม่น
บัดนี้เป็นหั้นเป็นนี่แล้วเลาสิโทษซุมเราบัดนี้
แม่น สลาก็ท่านได้ยินแบบนี้ก็เออเฮาก็โล่งแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น เออ เอาความตัดสินใจของน้องน้อยซะ
แม่น
ว่าให้เลาเมืออยู่บ้าน พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งได้แต่ให้เฮาเบิ่งแบบเราสิมาคิดว่าเฮาสิเบิ่งตลอดชีวิตบ่มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าภาระเฮามันก็หลายเนาะน้องว่ามีเนาะเฮาก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเรื่องของเฮาหั้นนะแล้วเราสิมาบอกว่าเออกับซุมเจ้าได้เบิ่งฝากแหน่กลางคืนกลางคืนให้เอาไปนอนอยู่พุ่นกลางเว้นให้เอามาพี่หั้นนะ
โดย โดย
มันก็บ่แม่นแนวแล้วเนี่ยน่ะเนาะ
อยู่คนละบ่อน
บางทีมันฉุกเฉินอิหยังมาเด้อสาเฮาก็
บัดฉุกเฉินบัด เออ เอาบ่าวพามีกับสลาเอาไปเลยเพิ่นว่า
อ้าว
เนาะ
<laughs>
เออ ข้อยหั้นได้อยู่อันนอนกลางค่ำกลางคืน แต่ว่าสิแบบนั้นน่ะข้อยก็อันนั้นคือกัน ที่จริงหั้นบ่ได้ห้ามพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องเลาสิไปนอนหรือว่าไปอิหยังก็บ่ได้ห้ามอันนี้เนาะ
บ่ห้ามตามสบายแต่ว่า
แม่น แต่ว่ามันเว้าบ่ตกแตกกับเลาหั้นนะ
เฮาก็
จักเลาเว้าแบบใด
แม่น
เลาเว้าปี้นไปปี้นมา
เฮาได้ยินเสียงเรายังเจ็บหัวเลยนี่ฮะ
คือน้องใหญ่หั้นแหละ
นี่เลย
อันเราเว้าน่ะ เด็กน้อยเลาว่าเนาะ
อ้าวลูกบ่เห็นนะลูก
เออ กินจบเจือนางใหญ่เลยลูก เออ
แต่บักสลี
โดย
<laughs>
และเนาะ คือตัดปัญหาพี่น้องเอ้ย เราก็สิบ่ได้เว้าอีกเรื่องนี้เนาะ
แม่น มีแต่นั่นแหละค่ะ เป็นเฮือนเป็นหยังก็ ถ้าว่าน้องเพิ่นบ่อยู่เนาะก็แม่สิได้ให้ คนที่ว่าเขาลำบากก่อนที่ว่าบ่มีบ่อนอยู่เนาะ โดย
ซอยสุดๆเด้อนางเด้อ น้ำบ่าวซอยเจ้าซอยสุดแหละพี่น้อง
ในเมื่อผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดบุญมาให้เจ้าเจ้าก็เฮ็ดบุญต่อในเมื่อเจ้าบ่อยู่เนาะ
โดย
เดี๋ยวเจ้ายังสิมาอยู่อยู่บ่
ปะไว้นี่ซะก่อน บ่แล้วจั่งว่ากัน
เนาะ อันเรื่อง อัน ดอกไฟดอกผอกดอกไฟเด้อค่ะ
ฮะ ว่าจั่งใดเกาะสละ โดยหั้นแหละเนาะ คืออันนั้นก็สิว่าจั่งใดสละเอ้ย
โดย
เบิ่งก่อน คือว่าเราซอยน้องเลาก็ซอยสุดๆเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ซอยลิ้นๆพี่น้องเอ้ย ยังให้เลาได้หั้นแหละ
โดย
แต่ว่า อ่ามาเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็คิดหนักเนาะ
ก็เอาแบบนี้บ่น้องพามี
โดย
ข้าวของของเรานี่อันเป็นยังไงเป็นยังอย่าพึ่งมากมีแต่ให้เราลองมาอยู่เบิ่งก่อนอยู่พุ่น
แม่นแต่เออความคิดข้อยก็บ่ได้บ่ได้อยากม้างอะนะ
อืม
คือมีแต่อัดไว้แบบอัดสนิทเลย
แม่น
อัดไว้สนิทเลยเฮือนซานเราให้เรามาอยู่เบิ่งก่อน
โดย แม่น
โดย
อยู่เบิ่งถ้าว่าในรายการจังว่ากันเนาะเพราะว่าพอแล้วก็พอดีเผอิญพอแล้วก็สิแบบว่าคุยกับหัวหน้าเบิ่งคันว่านั่นเราก็สิย้ายมาเฮ็ดเวียกอยู่ตลาดโลกแล้วว่านี่นะ
โดย เออเราเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็รอติดตามไปนำกัน
โดยแต่เราก็บอกลาวหลายเทื่อแล้วว่าให้ลองเว้านำหัวหน้าเบิ่ง
แม่น
ให้เปลี่ยนเป็นกะกลางเว็นได้บ่หรือว่า
อันนี้คือคือมาเพราะว่าสลายื่นข้อเสนอขั้นเด็ดขาดให้เราเลยเด้
โดย
อันนี้คือเด็ดขาดเลยได้สลาว่าว่าให้นี่ที่เว้าเทื่อสุดท้ายแล้วถ้าเจ้าอันนี้ก็ให้เราลองขอแบบยื่นข้อเสนอกับหัวหน้าหั่นนะ
โดย
ว่าให้กลางคืนมาอยู่กับลูกกลางเว้นให้ยามถ้าว่าเพิ่นบ่ยอมก็ให้มาสมัครอยู่ตลาดโลกตลาดโลกเพิ่นก็รับคนอยู่
โดย
เพราะว่ากตลาดโลกให้ได้เฮ็ดเป็นกะเด้กลางเว้นกับกลางคืนมันมันก็เปลี่ยนกะได้
โดย
ก็ให้เรามานี่เราบอกว่าเราสิลองขอลองขอเบิ่งถ้าว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอยู่ตลาดโลกเพิ่นว่านี่ก็ถ้าเบิ่งไปนำกันว่าสิได้บ่ได้เพิ่นสิเฮ็ดได้หรือบ่
โดยแต่ว่าคือทางพ่อแพงเว้าเนาะ
โดย
ว่าข้อยก็เฮ็ดเวียกอยู่บ่อนเก่าข้อยคันน้องน้อยเป็นหยังมาก็ให้ซุมเจ้าเบิ่ง
อืม
สาวหล้ากับบ่าวพามีน้องราตรีมันก็เป็นไปบ่ได้
แม่น แม่น
เพราะว่าเป็นลูกผัดลูกลาว
คือนี่แหละสลากแลนไปเลยมากก็คือเห็นนี่แหละจนหน้าแลหน้าดำมาเลยนะ
แม่นลูกลาวแล้วบัดนี้น่ะอีกอย่างเราก็บ่ได้มานอนพี้
แม่น
บัดนี้สมมุติว่าไปอยู่เรือนเราเนาะเราก็ยังบ่รู้ว่าอ่าเลาสิว่าจั่งใด
แม่นสมมุติว่าลูกเราเป็นหยังมาเด้อค่ะ
เนาะ เออเลาสิบ่ว่าเราบ่หั้นนะแต่คือเลาเว้าแนวนี้มีแต่ว่าให้ไปอยู่แต่ว่าอิหยังก็สุดแล้วแต่ซุมเจ้าเนาะคือคือเลาให้เจ้าเซ็นตอนนั้นแหละว่าอยากไปอยู่นำเจ้าหั้นนะ
อืม แม่น แม่น
บัดนี้เลาปีนคำอีกเนาะ
มันเป็นไปเป็นมาค่ะเจ็บหัวเจ็บเส้นย้อน
เออแต่ว่าน้องน้อยเลาคิดแล้วก็ดีแล้วเลาก็คิดคือสิคิดหลายมื้ออยู่ลูกสาวน้องน้อยเจ้าหั้นแหละ
โดย เอาเอาก็มีแต่เอาแบบนี้หั่นแหละเอาให้เราเมื่ออยู่ผู้ก่อนแล้วก็พอแล้วก็ลองคุยกับหัวหน้าเบิ่ง
โดย
คันว่าได้ก็ให้เรามาอยู่ตลาดโลกถ้าเพิ่นบ่ยอมก็
แม่นแม่น
มันยังสิดีกว่าได้ได้เงินเดือนหน่อยแต่เราก็ได้อยู่กับลูกเราอย่างน้อยเราก็ได้อุ่นใจนะ
แม่นก็สิส่ำๆกันหั้นแหละเงินเดือนก็ได้
แม่น
เนาะ
ล้านปลาย
เออล้านกว่าบ้านเราก็ถือว่าแพงอยู่พี่น้องเอ้ย
ล้านล้านสาม
ล้านสามก็ตกอยู่พันกว่าบาทเนาะ
แม่น
เดือนหนึ่งยามก็ได้ก็สงสารเลาอนาคตเลายังไกลน้องน้อยก็คือมาอยู่พี้จักสิว่าจั่งใดเนาะ
โดย
บ่มีผู้ปกครองพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็บ่อยากอันนั้นปานใดแหละเนาะ
ก็ทางเฮานี่ก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็บ่ต้องเป็นห่วงดอกเพราะว่าทางน้องลาตี้ทางพามี่ทางสละบ่ถิ่มบ่ปะทางทีมงานบ่มีไผถิ่มไปปะน้องน้อย
แม่น แม่นบ่ได้ถิ้มเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
จะได้ก็ยังเป็นห่วงเพิ่นคือเก่าแต่ก็คอยมาเบิ่งอยู่แต่บางที่ที่ว่ามาช้าแหน่น้อยหนึ่งหรือว่าอิหยังก็มันเวียกหลายอีหลีแหละ
โดย เวียกเฮ็ดทางอื่นเนาะ
เพราะว่าสละก็หาเงิน
อันนี้แหละที่ว่าน่าเป็นห่วงแต่ว่าเราสิมาทุกมื้อ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็บ่ได้หั้นนะ
แม่น
แต่ว่าคือเลาไปนอนเรือนข้อยเนาะ ข้อยก็บ่ได้ห้ามและสาวหล้าก็บ่ได้ห้าม
แม่น
แต่ว่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย นอนแล้วพ่อเลานี่เลาสิมาให้เราเลี้ยงลูกให้เลา แล้วเลาสิ เลาสิบ่ได้มาใกล้ก็บ่เป็น เป็นไปบ่ได้
คือแบบว่ามาโยนให้เรารับผิดชอบหั้นนะว่าง่ายๆซะและลูกก็ยังเป็นลูกเราคือเก่าแต่โยนให้เรารับผิดชอบนะมันก็บ่คักปานใด
เออ แม่น แม่น บัดห่าลางเทื่อว่าเป็นหั้นเป็นนี่มานะ เป็นเจ็บเป็นไข้เลาผัดสิโทษเรา
แม่น แม่น
เนาะ กรณีนี้อันนี้หั้นนะ ถามว่าอยู่ได้บ่นอนได้บ่ทุกมื้อนี่ก็สำหรับข้อยนี่โอเค
โอเคอยู่ได้อยู่
ได้ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ห้าม
แต่ถ้าว่าเออเราตัดสินใจไปเลยว่าโอ๊ย
ข้อยบ่เอาแล้วเออ
เออ
ข้อยบ่เอาแล้วข้อยเซ็นให้เจ้าเป็นลูกเจ้า
ข้อยให้เจ้า แม่น
ข้อยยังสิว่าเออเป็นคนของข้อยแล้ว
แม่น
หั้นนะ แบบมันอยากครึ่งๆกลางๆหั้นนะสาวหล้า
เฮาแบบเฮาเลี้ยงเฮาก็เลี้ยงบ่เต็มที่หั้นนะ
เออ แบบ
บัดสิให้ก็ให้บ่เต็มที่บักอย่าบอกสอนให้ดีก็อย่าอย่ามันผิดใจเขาอีกหั้นนะ
ย้านสิผิดใจพ่อเพิ่น
แม่น
โดยสำหรับข้อยเนาะ สมมุติ เออ ข้อยนี่ลูกข้อยนี่ข้อยอยากอยู่คนเดียวเนาะ ข้อยบ่เอาแล้วนางน้อยนี่ ข้อยบ่เอาแล้ว ข้อยสิยกให้เจ้าซะ แล้วเลาก็เซ็นนู่นนั่นนี่
อืม
อ่า ประทับตาในบ้านเนาะ ข้อยก็
โดย
ข้อยก็โล่งใจหั้นนะ
แม่นแหละ
อันนี้มันครึ่งๆกลางๆ เลาผัดมายกให้เราก็บ่ได้ เราก็เป็นคนอื่น เราก็เบิ่งได้อยู่เบิ่งเลาหั้นนะ ก็อิสงสารเลา แต่ว่าแบบถ้าว่าเป็นเจ็บเป็นไข้มานู่นนั่นนี่มา เราบอกสอนในทางที่มันดี เลาผัดลูกเลาผัดเลาบ่ได้บอกหั้นนะ สาวหล้าข้อยก็คิดแบบนี้
โดย
คือเราว่าหั้นแหละ เอาที่ความน้องเลาตัดสิน
แม่นจั่งใดก็สงสารข้อยนำแหน่เด้อ
โดย
แนะนำข้อยแหน่เรื่อง YouTube อะ
เรื่อง YouTube เนาะ สาวหล้าก็ได้
เกี่ยวไปวนมากับเรื่อง YouTube นี่แหละคิดอุกใจบ่ว่ามี
ยังบ่ได้รับจักเทื่อ
บ่
บัดแต่ละมื้อนี่จะเอาเงิน
แต่เราจักสิไปถามไผอันเรื่องอันใบเบ็ดใบเสร็จรับเงินนี่ค่ะ
ใบเสร็จ
แม่น
ปกตินะวันที่ยี่สิบห้าแล้วมันสิส่งมา ถ้าว่าเงินเราครบร้อยเหรียญ
แม่นนี่มัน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 บอกว่าเหลือจากหักค่า
น้องธงก็ยังบ่ได้ได้บ่น้องธงค่ะ
คือว่าเรายังบ่ทันได้แต่ว่ามันมันเขียนว่าชำระคือกันกับของข้อยแต่ว่ามันบ่เข้าบัญชีธนาคารเรา
ชำระน่ะบ่
ปกติเราก็ได้เราได้ประจำอยู่แล้วแม่นบ่
อั่น เบิ่งมื้อนั้นน่ะบ่ฮอดร้อยเหรียญของเพิ่นน่ะแปดสิบเหรียญ
บ่ตอนที่ว่าตอนที่เรามาเฮ็ดตู้เฮานี่สองร้อยกว่าเหรียญไดแล้วมันชำระไปแล้ว
อืม สองร้อยน่ะมันเป็นเดือนนี้ เดือนนี้ เพราะว่าอยู่เงิน YouTube เดือนนี้แล้วสิไปค้างเดือนหน้า เดือนหน้าแล้วสิไปค้างค้างไว้ค้างไว้
เอาเลยแล้วบัดนี้ตัวสองร้อยเหรียญหายไปไสเหลือแต่แปดสิบนี่
สองร้อยเหรียญนี่คือเดือนนี้ เดือนก่อนเราได้แปดสิบเดะ
เออ
และปกติเงิน YouTube ต้อง อ่า ครบร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญหักสามสิบเปอร์เซ็นต์คือยังเจ็ดสิบ
โดย
และบัดนี้น่ะ คือของกรณีของเราเนี่ยมันบ่ฮอดร้อยเหรียญแล้วเรา อ่า มันชำระให้อยู่แต่ว่ามันบ่ส่งมา ชำระ อ่า รายเดือน
อืม
ชำระให้ทุกเดือนคือของเจ้า ของเจ้าฮอดร้อยหกเหรียญบ่
อันร้อยสามร้อยสามสิบกว่าเหรียญและมันหักหักออกไปสิบเจ็ดเหรียญหักค่าภาษี
อ๋อ โดยโดย
และมันยังและมันยังเหลืออยู่ร้อยหกเหรียญว่าชำระแล้ว
ส่ำพ้อเนาะเห็นสาวหล้าพี่น้องเอ้ย สีเหงาๆ
บ่เหงาได้เนาะก็ว่าคิดว่าสิได้เงินใน
เราก็คิดหลายแหน่เนาะ
YouTube เพราะว่าเราก็ได้อาศัยเติมนอกเติมเน็ตอิหยังหั้นนะ
คือทุกมื้อเดะสะ สาวหล้าเอามาใช้เงินน่ะ
มื้อน่ะพระอาจารย์ให้แสนหนึ่งก็ไปเติมหมดเลยเด้นี่ค่ะ
เออ
มันมีสองหน่วยเด้เราเติมสองหน่วยเด้เติมเติมรายเดือน
โดยโดย แสดงว่ายังบ่ได้รับเงินจาก YouTube
แม่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าถ้าว่ากรณีที่ว่าเงินบ่ยังบ่ทันฮอดก็อันนี้มันก็ฮอดมันก็หักค่าภาษีก็เหลือร้อยหกเหรียญ
โดย
มันก็ว่าสำหรับมันใบใบเสร็จก็มีแต่เรา
บัดนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดไป ไปอีกเนาะ ไปต่อว่าสิเป็นจั่งใด
แม่น ก็นั่นแหละอันนี้ก็มันมีอยู่ในอันอันสองร้อยกว่าเหรียญ
โดย
ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดหั้นนะ
โดย โดย
ก็เราก็พยายามแบบเนาะเดี๋ยวนี้ก็หนี้ค่าข้าวก็เริ่มเข้ามาอีกแล้ว
เป็นหนี้เท่าใดหั้นสาวหล้า
หา โอ้หากหากระจายบางนี้นี่ไปเอามาอีกแล้วนี่ค่ะเพราะว่าเฮามันคนหลายครอบครัวเฮามันหลายเนาะมันหลายคน
โดย โดย
ไปเอามาอีกเลยสอบหนึ่งหากเอามาวางมือสบุญเอาเงินมามอบให้ซื้ออุปกรณ์มา
ไปดาวน์เอาบ่
แม่นเงินไม่เท่าแอ้แหละ
เป็นหนี้เนาะ เออ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแหละ
โดย
คันหม้องอื่นก็บ่บ่มีไผกล้าให้เฮาดาวดอก
ภาระก็หลายบัด
แม่น
สิมารับแบบนี้อีกเนาะ ก็คิดหลายพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ข้อยก็สงสารเลาอยู่ จักสิว่าจั่งใด
ไอ้เรื่องหับมันหับได้แต่เฮายันแต่ว่าเอาเอาไปอยู่นำแบบว่าลูกเขา
เออ แม่นแม่น
จ่อยพร้อมร่อมแรงเห็นได้บ่กินอยู่น้ำสลาก
ได้ได้อยู่ อันนี้ทางทางพี่หั้นนะ
กินอยู่อยากๆอยู่เลย
แต่กรณีเราอันนี้ก็ก็พอได้อยู่ส่ำนี้
อืม
แต่ว่าปัญหาที่นำพ่อเลาเนาะน้อยเนาะ
ก็มันบ่เด็ดขาดนี่แหละที่เฮาบ่กล้าปานใดหั้นนะ
โดย เจ้าต้องเข้าใจบ่าวเด้อนางเด้อ เออ
คือแบบเฮาคือข้อยก็ภาระหลายเนาะจักสิค่าใช้จ่ายนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบัดเราว่าเออฝากนำสลากก็ฝากมันฝากได้แต่ว่าฝากแบบนี้เนาะเฮาก็บ่บ่คักปานใดคันว่าเฮาถือว่าเป็นลูกเฮาเองเนาะเลี้ยงแบบใดก็ได้แม่นบ่
แม่นแม่น
มีหยังก็กินนำกันน่ะคือนั่นน่ะ
โดย
เรื่องว่าลูกเขาเป็นหยังมาบัดเขาสิโทษเฮา
แม่นแม่น โดยเนาะ บัดนี้ก็ถือว่ารู้แล้ว
โดย
สรุปแล้วน้องน้อย
โอ้เย็น
สิได้เมือบ้าน
ๆโดย
อ่า ตัดสินใจคักแน่แล้วบ่นะ เออ โดย โดยเนาะ อ่ะ จั่งใดคลิปนี้พี่น้องโทรหาพ่อเลาแล้ว
แม่นพอแล้วก็ว่าแล้วแต่เราตัดสินใจ
เออ เนาะ บัดนี้เจ้าคือความคิดเจ้าน่ะสิเมือเข้าโรงเรียนอยู่บ้านบ่นาง เออ อยากเมือ อ่า ซื้อส่งซื้อเสื้อเครื่องนักเรียน เออ โดย โดย อ่ะ จั่งใดคลิปนี้พี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปเนาะ
เมื่อไรสิบ่ขึ้นฮอดแม่บ่
คิดฮอดบ่ เออ เนาะ อ่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ
โดยสบายดี